สวัสดีพ่อแม่ทุกท่านนะวันนี้ไปอยู่กับผมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว mod รถคันใหม่นะเวลาที่ผมลง mod เนี่ยก็ต้องมารีวิวอยู่แล้วเออเดี๋ยวรอติดตามคลิปเล่น Minecraft ผจญภัยอัศวินนะ เรารอติดตามดูกันนะ เดี๋ยวรอติดตามดูกันนั่นเองอ่ะอ่าฮะอ่า เดี๋ยวรอหน่อยนะรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย แถวแถวแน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 ว แถวแถวแถวผมไปลองมอดผมไปลงมอดสิบล้อพื้นเรียบอะไรเนี่ยนะครับ ได้มาใหม่นะ มันคือแบบ อะไรเนี่ยแหละครับ เขา เขาบอกรหัสแตกไฟล์ด้วยนะผมก็ไป ลองพิมพ์ตามเขาแล้วนะ รหัสแตกไฟล์อะไรเนี่ยแหละครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะ ทรงพระเจริญนะ คันนี้นะ อ้าวโอ้โห ไอ้มอดอันนี้มันลงไม่ได้นะก็ช่างมันนะ มันยังมีโอกาสเข้าใหม่นะ แทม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 ขยายผมแจกพื้นเรียบคันนี้ก็ ไกลนี้นะครับก็ลอง ก็ลองให้นี้ลิงก์มานะสอนลงลิงก์นะ ผมก็จะแจกให้เลยนะ เฮ้ยไม่ใช่มันไม่มีนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันต้องมีดิ ทำไมไม่มีอ่ะ ให้แปลกนะมันต้องมีดิครับท่านผู้ชม มันต้องมีดิ โอ้ยมัดในแต่ละมัดเอ้ย เดี๋ยวจะลองหาแถวๆนี้นะ ไม่รู้นะอันนี้ป่านะลองเดาไปก่อนนะ ไปตัดตรงโฆษณาเสร็จกันเลยนะ
ครับผมสำหรับใครที่อ่านไม่ออกนะครับ ก็บอกแค่นี้ครับ อ่า อันนี้พี่ก็อยู่ในแมปใหม่นะครับ คือเมืองมาลางนะครับ ผมสำหรับใครที่ถามหานะ M A แปด นะครับ อ่าห้าที่อ่านไม่ออกนะครับ ก็บอกแค่นี้ครับสำหรับรหัสแตกไฟล์มอสคันนี้นะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมย้ำนะ แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับ กดเข้าไปเลย รหัสแตกไฟล์นี่ใส่ตามพี่เลยนะครับ หนึ่งศูนย์สองสามนะครับผม กด ครับผมสำหรับใครที่อ่านไม่ออกนะครับ ก็บอกแค่นี้ครับสำหรับรหัสแตกไฟล์มอสคันนี้นะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมย้ำนะครับห้าหก